สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า No Solicitor เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวหมอผ่าตัดฝีมือดีครอบครัวหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยได้ร่วมมือกันทำธุรกิจมืดอย่างการจับคนนำมาค้าอวัยวะและก็นำมาประกอบอาหารและนี่คือจุดเริ่มต้นของความสยองทั้งหมด เปิดเรื่องมาที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งติดป้ายไว้หน้าประตูบ้านอย่างชัดเจนว่าห้ามเข้ามาซื้อขายแต่ภายในบ้านหลังนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกตรึงแขนไว้บนเตียงและก็ร้องขอชีวิตแต่ทว่าชายที่ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของบ้านก็ได้เปลื้องผ้าของเธอออกเพื่อต้องการจะขืนใจเธอจนเสร็จและหลังจากนั้นก็ใช้มีดเฉือนอกของเธอออกทำให้หญิงสาวคนนั้นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดสุดขีดภายในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเผยเห็นภาพแพทย์เลวิสหมอผ่าตัดสมองที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้และกำลังนั่งคุยกับชายหนุ่มที่ดูร่ำรวยในขณะเดียวกันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความเรื่องคนหายพร้อมกับให้รูปถ่ายของคนที่หายไปกับตำรวจด้วยเผยเห็นว่าเธอเป็นญาติของหญิงสาวที่ถูกทรมานก่อนหน้านี้ทางฝั่งของโรงพยาบาลนั้นก็มีคู่รักคู่หนึ่งน่ะกำลังนั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่เนื่องจากลูกสาวของเธอต้องการตายเพื่อจะมารักษาโรคที่เป็นอยู่แต่ต่อให้พวกเขาน่ะมีเงินมากแค่ไหนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในการจะหามาจังหวะนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินมาหาพวกเขาทั้งคู่เพื่อเสนอทางช่วยเหลือขณะเดียวกันนั้นวัยรุ่นชายที่มีชื่อว่าสกอตก็ได้คุยโทรศัพท์กับใครบางคนพร้อมกับเอ่ยชื่อผู้ป่วยและก็จำนวนเงินออกมาด้วยแววตาที่เป็นประกายหลังจากวางสายนิโคลน้องสาวของเขาที่นั่งอยู่ข้างๆก็ถามขึ้นมาว่าเขาน่ะดีใจเรื่องอะไรสกอตก็เล่าให้ฟังถึงคำสั่งซื้อไตที่เข้ามาพร้อมด้วยเงินจำนวนมากนั่นทำให้นิโคลน่ะดีใจมากจนต้องเรียกบอกแม่ก่อนจะโทรศัพท์ไปพูดคุยกับนายแพทย์เลวิสซึ่งก็เป็นพ่อของสกอตและก็นิโคลหลังจากคุยกับพ่อเสร็จแล้วสองพี่น้องเนี่ยก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจและก็พากันเดินเข้าไปที่ห้องใต้ดินซึ่งก็มีผู้คนจำนวนมากเนี่ยนอนเรียงรายกันอยู่บนเตียงผู้ป่วยจากนั้นสองพี่น้องเนี่ยก็เริ่มผ่าตัดและก็นำสมองของผู้ป่วยชายคนหนึ่งออกมาก่อนที่นิโคลเนี่ยจะเริ่มทำหน้าที่ของตนแต่ว่าจังหวะนั้นเธอก็ได้ยินเสียงของชายที่มีชื่อว่าวิลเลียมเอาแต่สบถด่าทอเธอและก็ครอบครัวสองพี่น้องเนี่ยก็เลยจัดการตัดลิ้นของเขาออกเพื่อต้องการจะขู่ให้คนอื่นน่ะรู้ว่าถ้าใครที่กล้าว่าครอบครัวของเธอแล้วก็จะต้องโดนแบบนี้อีกด้านหนึ่งของเมืองจูลี่กับราฟก็เป็นตำรวจและพวกเขาสองคนเนี่ยก็ได้ช่วยกันสืบคดีคนหายไปเพราะว่าตอนนี้มีคนมาแจ้งเหตุคนหายหลายคนแล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่เจอเบาะแสอะไรที่มีความเชื่อมโยงของเหยื่อแต่ละคนเลยส่วนในออฟฟิศแห่งหนึ่งของเมืองนั้นชายหนุ่มที่มีชื่อว่ามาวินก็ได้เรียกพนักงานคนอื่นมาประชุมเพื่อจะหาแนวทางจะทำให้ธุรกิจของพวกเขานั้นเติบโตมากยิ่งขึ้นจังหวะนั้นพนักงานสาวที่มีชื่อว่ามินดี้ก็เริ่มเสนอแผนการออกมาว่าเธอจะไปขายสินค้าโดยการเคาะประตูตามบ้านเย็นวันนั้นมินดี้เนี่ยก็เลยไปกดกริ่งหน้าบ้านของสกอตก่อนที่เขาจะรีบออกมาต้อนรับและก็เชิญเธอเข้ามาข้างใน เมื่อเธอเข้าไปแล้วก็พบว่าทุกคนในบ้านนั้นต้อนรับเธออย่างดี และจากนั้นก็เริ่มดื่มด้วยกันเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งหมอเลวิสกลับมาถึงบ้านทั้งครอบครัวเนี่ยก็เลยได้ร่วมโต๊ะกินข้าวกับแขกสาวผู้มาเยือน ซึ่งมินดี้เนี่ยก็เอ่ยปากชมว่าอาหารบ้านนี้ถูกปากเธอมาก พร้อมกับทั้งขอเครื่องดื่มเพิ่ม สกอตเนี่ยก็เลยไปเติมไวน์ให้กับเธอ โดยที่เขาแอบใส่ยาบางอย่างลงไปด้วย เมื่อมินดี้ดื่มไวน์แก้วนั้นแล้วก็กินอาหารต่อ เธอก็เริ่มรู้สึกวิงเวียนขึ้นมา ระหว่างนั้นเลวิสก็เริ่มพูดคุยถึงธุรกิจของครอบครัวของเขาขึ้นมา โดยที่เขาอธิบายว่าเรเชลภรรยาของเขาน่ะรับหน้าที่เป็นพยาบาลหลัก ส่วนสกอตนั้นไปข้างนอกเพื่อจะหาสินค้าเข้ามา จังหวะนั้นมินดี้เนี่ยก็เริ่มสงสัยว่าพวกเขากำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรกันแน่ ทั้งที่เลวิสมีอาชีพเป็นหมอผ่าตัดอยู่แล้ว สกอตก็เลยบอกว่าครอบครัวของเขาน่ะได้เงินมามากมายจากการค้าอะไหล่ แต่ตอนแรกเธอก็เข้าใจว่าพวกเขาน่ะขายอะไหล่รถ เลวิสเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ใช่อะไหล่รถหรอก แต่มันคืออวัยวะของคน ก่อนที่เธอจะสลบลงไปคาโต๊ะอาหาร จากนั้นสกอต นิโคล และก็เรเชล ก็พาเธอไปนอนบนเตียงที่ชั้นใต้ดินร่วมกับเหยื่อรายอื่น ก่อนที่เลวิสจะตามมา แล้วก็เลือกเหยื่อมาหนึ่งคน เพื่อใช้เป็นหุ่นซ้อนการผ่าตัดให้กับลูกๆของเขา ขณะเดียวกันจูลี่กับราฟก็ได้ไปที่เคาน์เตอร์ของโรงพยาบาล แล้วก็ชูรูปของหญิงสาวที่หายตัวไปกับเจ้าหน้าที่ดู เพื่อจะถามหาเบาะแสของเธอ แต่เมื่อพวกเขาดูรูปก็บอกกับตำรวจไปว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยมาที่โรงพยาบาลนี่เลยสักครั้ง และเมื่อตำรวจสองคนน่ะจากไป เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยโทรไปบอกสกอตเรื่องที่ตำรวจมาหาคนหายที่โรงพยาบาล เมื่อสกอตได้รู้เรื่องนั้น เขาก็รีบนำกระดูกของมนุษย์น่ะไปป่นเพื่อจะให้เป็นผงละเอียด เพราะว่าเขาต้องการทำลายหลักฐานทิ้ง เพื่อจะไม่ให้ตำรวจน่ะตามมาจับพวกเขาได้ ซึ่งขณะนั้นนิโคลเนี่ยก็ได้เข้ามาหาเขาเพื่อจะอวดชุดตัวใหม่ก่อนจะออกไปช้อปปิ้งต่อ และเมื่อนิโคลกลับมาเกือบจะถึงบ้านในตอนกลางคืน ก็มีใครบางคนนำมาแอบจับพวกเธอจากทางด้านหลัง และก็พยายามจะขืนใจพวกเธอ นิโคลเนี่ยก็เลยแกล้งทำเป็นสมยอม และก็หลอกให้คนร้ายน่ะนอนลงบนพื้น ก่อนจะใช้มีดปาดคอของเขา และก็เฉือนของลับของเขามาเคี้ยวอย่างอร่อย ก่อนที่เธอจะกลับบ้านไป หลังจากนั้นตำรวจเนี่ยก็มาทำการสอบสวนเหตุการณ์ฆาตกรรมที่มันเกิดขึ้น และพวกเขาก็แปลกใจมากที่เหยื่อนั้นตาย เพราะว่าเสียเลือดมากจากการถูกตัดของลับ ในที่เกิดเหตุจูเลียเนี่ยก็ได้พบต่างหูที่นิโคลเผลอทำตกพื้นระหว่างการต่อสู้ ขณะเดียวกันที่ชั้นใต้ดินของบ้าน มินดี้เนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมา และก็เอาแต่ร้องขอความช่วยเหลือ จังหวะนั้นพริสซิล่าหญิงสาวที่นอนอยู่เตียงข้างๆเธอเนี่ยก็บอกว่าไม่มีทางไปจากที่นี่ได้หรอก และพวกเราน่ะต้องตายอยู่ที่นี่ จากนั้นจีนชายที่นอนอยู่เตียงถัดไปเนี่ยก็เสริมขึ้นมาว่า พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่นี่คือที่ไหน มินดี้เนี่ยก็เลยเอ่ยถามต่อว่า พวกนั้นน่ะทำไปเพื่ออะไร หญิงสาวเตียงข้างๆเนี่ยก็เลยเริ่มออกความเห็นว่าเจ้าของบ้านนั่นน่ะอาจจะต้องการส่งอวัยวะของพวกเขาออกไปขายที่ตลาดมืด แต่ในขณะเดียวกันจีนก็คิดว่าคนในบ้านนี้อาจจะเป็นพวกกินเนื้อมนุษย์ก็ได้ นั่นก็ทำให้มินดี้เนี่ยกลับนึกถึงอาหารที่เธอกิน ขณะเดียวกันครอบครัวของหมอเลวิสก็ได้รับคำสั่งซื้อมาใหม่ครั้งหนึ่ง พวกเขาเลยตกลงกันว่าจะกินเนื้อมนุษย์เป็นการเฉลิมฉลองในค่ำคืนนี้ จากนั้นสองพี่น้องก็เข้ามาวิ่งเล่นในห้องใต้ดินอีกครั้งหนึ่ง มินดี้เนี่ยก็เลยบอกพวกเขาไปว่าหัวหน้าของเธอนั้นรู้แล้วว่าเธออยู่ที่นี่ และเขาต้องส่งตำรวจมาตามหาเธอแน่นอน จากนั้นสกอตก็เลยเข็นเตียงของเธอนำไปอีกห้องหนึ่ง โดยที่มัดแขนขาของเธอไว้ และก็ฉีดยาชาไปที่แขนและก็ขาข้างหนึ่ง ก่อนจะลงมือตัดแขนและก็ขาข้างนั้นออก หลังจากนั้นแขนขาของมินดี้เนี่ยก็ถูกตัดออกมา แขนขาของเธอที่ถูกตัดมาเนี่ยก็ถูกสามแม่ลูกนำมาทำเป็นอาหารในครัว ก่อนที่หมอเลวิสจะกลับมาถึงบ้าน และก็ตื่นเต้นกับอาหารสุดพิเศษ ขณะเดียวกันจูเล่เนี่ยก็นำต่างหูที่พบในจุดเกิดเหตุไปตรวจที่ร้านขายเพชร และนั่นก็ทำให้ได้เบาะแสมาว่ามีเพียงนิโคลเท่านั้นที่ซื้อต่างหูคู่นี้ไป และก็นำข้อมูลนี้ไปบอกกับราฟขณะที่ครอบครัวของนิโคลเนี่ยกำลังกินอาหารอย่างสำราญอยู่คู่หูตำรวจเนี่ยก็ตามมาถึงที่บ้านเพื่อจะหาเบาะแสเรื่องคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้และไม่นานพวกเขาก็กลับไปหลังจากครอบครัวกินมื้อเย็นกันเสร็จเรียบร้อยพวกเขาเนี่ยก็ไปห้องใต้ดินเพื่อเตรียมร่างกายของวิลเลียมในการจัดส่งซึ่งนิโคลเนี่ยก็ได้ฉีดยาสลบให้กับเขาก่อนที่ทางครอบครัวจะช่วยเข็นเตียงของเขาเนี่ยไปห้องผ่าตัดเพื่อนำหัวใจของวิลเลียมออกมาและก็เข็นเตียงกลับเข้าไปที่เดิมแม้วิลเลียมจะถูกนำหัวใจไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยเครื่องมือแพทย์แต่เหยื่อที่มีชื่อว่าจีนเนี่ยก็ทนไม่ได้ที่เห็นเลวิสต้องทรมานเขาก็เลยพยายามจะกระเสือกกระสนลุกจากเตียงเพื่อจะปิดเครื่องมือพยุงชีพของวิลเลียมทิ้งเมื่อสองพี่น้องกลับมาห้องใต้ดินพวกเขาก็โกรธอย่างมากที่จีนทำสิ่งนั้นลงไปก็เลยนำตัวจีนไปห้องผ่าตัดและก็ทรมานเขาอย่างหนักโดยการทุบหน้าแข้งของเขาจนกระดูกหักทั้งก็ยังควักลูกตาของเขาออกมาแบ่งกันกินอย่างอร่อยก่อนที่สองพี่น้องจะกลับไปนั่งคุยกับแม่ที่ห้องนั่งเล่นตามปกติจังหวะนั้นเองก็มีหนุ่มขายน้ำหอมที่มีชื่อว่าจอห์นมาเคาะประตูหน้าบ้านนิโคลเนี่ยก็เลยรีบไปต้อนรับเขาและก็ชวนให้เขามานั่งดื่มกับครอบครัวของเธอด้วยและจากนั้นไม่นานจอห์นเนี่ยก็ได้เป็นเหยื่อของพวกเขาและก็ต้องเสียแขนขาไปเหมือนกับเหยื่อรายอื่นซึ่งก่อนนอนเรเชลเนี่ยก็พูดขึ้นกับสามีว่าพวกเขาควรจะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ได้แล้วหลังจากอยู่ที่นี่มาถึง5ปีเลวิสก็เลยบอกว่าเขาจะเก็บเรื่องนี้ไปคิดดูก่อนวันต่อมาเลวิสกับลูกๆก็พากันไปบอกลาเหยื่อที่ชั้นใต้ดินและก็บอกความจริงกับพวกเขาว่าที่พวกเขาต้องตกในสภาพแบบนี้ก็เพราะว่าทุกคนมาเคาะประตูหน้าบ้านรบกวนครอบครัวของเลวิสทั้งๆที่เขาเนี่ยก็ติดป้ายห้ามไว้แล้วแท้ๆซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ในค่ำคืนหนึ่งก็ได้มีโจรสาวบุกเข้ามาที่บ้านของเลวิสเพื่อจะขโมยของต่างๆซึ่งโจรก็ย่องไปชั้นใต้ดินและก็เจอเข้ากับพวกเหยื่อที่นอนเรียงรายกันอยู่มินดี้ก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับโจรฟังรวมทั้งเรื่องที่ทั้งบ้านเนี่ยเป็นมนุษย์กินคนและก็เรื่องที่พวกเขาหารายได้จากการค้าอวัยวะมนุษย์เมื่อโจรได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกสงสารและก็สัญญาว่าเธอจะไปแจ้งตำรวจเพื่อช่วยทุกคนแต่ว่าทันใดนั้นนิโคลก็ได้เข้ามาพร้อมกับมีดที่เตรียมจะแทงโจรแต่แล้วเธอเนี่ยก็ถูกโจรผลักจนล้มลงก่อนที่โจรนั้นจะวิ่งหนีออกจากบ้านไปซึ่งในตอนนั้นเพื่อนบ้านนั้นก็เจอกับคนร้ายก็เลยโทรแจ้งตำรวจทันทีซึ่งผู้ที่รับเรื่องก็คือราฟแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจเรื่องที่ให้ช่วยเหลือมากนักวันต่อมาเลวิสก็บอกให้ลูกๆกับภรรยาน่ะเตรียมมื้อค่ำแสนพิเศษให้กับลูกพี่ลูกน้องของเขาที่จะมาในคืนนี้ด้วยนั่นก็ทำให้สองพี่น้องน่ะตื่นเต้นอย่างมากในวันนั้นนิโคลก็ชวนแม่ของเธอมาเตรียมมื้อค่ำในขณะที่สกอตไปทำลายหลักฐานทุกอย่างที่อยู่ในห้องใต้ดินพอตกกลางคืนก็ถึงเวลาที่แขกคนสำคัญมาถึงแต่เมื่อสองพี่น้องเปิดประตูไปก็พบว่าคนที่อยู่หน้าบ้านก็คือรับที่มาพร้อมกับต่างหูของนิโคลที่เป็นหลักฐานของคดีฆาตกรรมในคืนก่อนๆแต่ถึงอย่างนั้นรับก็ไม่ได้จับกุมนิโคลแถมก็ยังนำต่างหูมาคืนด้วยเพราะเขานั้นจับแพะมาปิดคดีได้แล้วจากนั้นราฟก็มาดื่มด่ำกับมื้อเย็นแสนพิเศษนี้และนั่นก็ทำให้เราได้รู้ว่าเขาเองก็ชอบกินเนื้อคนเหมือนกันทั้งก็ยังเผยว่าเขานั้นเป็นตำรวจที่รู้เรื่องทุกอย่างที่เลวิสทำมาโดยตลอดแต่ว่าเขานั้นก็ทำเป็นไม่รู้และก็ปล่อยให้คนร้ายที่อำมหิตอย่างครอบครัวนี่ลอยนวลไปและสุดท้ายเลวิสกับครอบครัวเนี่ยก็ได้ย้ายไปบ้านหลังใหม่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่และพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ลืมที่จะนำป้ายห้ามเข้ามาซื้อขายมาติดไว้ที่บ้านหลังใหม่เหมือนเดิมพร้อมกับเตรียมมีดทำครัวที่มาเอี่ยมเอาไว้มากมายหลายแบบและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยส่วนตัวนะครับผมอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่โอ้ โหดมากๆเลย เป็นหนัง horror แบบ horror แบบไม่มีอะไรผสมอะ horror แท้ๆนะครับ แถมการจับคนมาฆ่า จับคนมาผ่าตัดอวัยวะ จับคนมาทรมานเนี่ย ก็ถือเป็นอะไรที่โหดสุดๆนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยอาจไม่ต้องสนใจอะไรมากนัก เพราะหนังเรื่องนี้มันเสิร์ฟความโหดความสยองขวัญให้เราแบบอย่างเดียวเลย แถมตอนจบนะครับก็หักมุมด้วย เพราะไอ้ตำรวจที่เราคิดว่ากำลังตามจับตัวคนร้ายอยู่จริง ๆ แล้วนะฮะ รู้เห็นเป็นใจกับครอบครัวนี้มาตลอด และสุดท้ายครอบครัวเหล่านี้ก็ลอยนวล และก็คงจะมีเหยื่อรายใหม่เนี่ยเพิ่มมาเรื่อยๆ และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 4.2 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับทางฝั่งคนดูเนี่ยได้ไป 80%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ